สวัสดีครับ ตาแฉล้มคนเก่าคนเดิมครับผม แหย่มดแดงคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ บรรยากาศตามทุ่งนากะบ่ฮ้อนบ่หนาวครับผม พอดีพอดีพี่น้อง กะสิแหย่ต้นนี้แหละครับผมนี่ใกล้ไม่ไว้นี่ครับผม กะมากับเจ๊กวนคือเก่าแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องเจ๊กวน
สวัสดีค่ะ
ครับผม ไปพี่น้องแหย่มดแดงนำกันบาดนี้ เจ๊กวนกะสิตั้งไม้ขึ้นครับพี่น้อง พูดแล้วครับ ฮังมดแดงครับผม เจ๊กวนกะสิอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ฮังมดแดงกะสิอยู่ในหลืบพู้นละพี่น้อง เจ๊กวนกะสิแทงไม้เข้าใส่ฮังมดแดงครับผม อย่าลืมเลยพี่น้อง กันสิเบิ่งกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาแฉล้มช่วยครับผม กดติดตามกดกระดิ่งครับผม พาพี่พาน้องหากินตามทุ่งนาครับผมมื้อนี้แหย่มดแดงคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สิพาพี่พาน้องเบิ่งโพนแหย่มดแดงครับผม กะสิประมาณนี้แหละครับผม มีหลายฮังอยู่ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องย่างเบิ่งโพนที่แหย่มดแดงครับผม กะสิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฮังหนึ่งก็สิอยู่พู้นสูงๆ พู้นละพี่น้อง ในหลืบพู้นละครับผม โพนนี้รอบนี้ก็ฮังมดแดงเฮ็ดอยู่แต่ละฮังนี่มีแต่ในหลืบครับผม ข้างนอกบ่มีครับพี่น้อง มีแต่ในหลืบเลยครับผม เสียงยายกวนสั่นมดแดงครับผม ยายกวนก็สิอยู่ประมาณนั้นแหละครับผม ปวดแล้วพี่น้องหมองแง่ ที่ได้หลืบพุ่นครับผม โห แล้วมันจะกากพี่น้อง ไข่มดแดงก็ได้ครับผม ฮังมันอยู่หลืบ บ่ให้เขาตรงมาได้พี่น้อง แต่ละฮังนี่อยู่ในหลืบ จำลิบครับผม เจ๊กวนก็จะตกลงมาครับผม หนึ่งลังครับผม มาลุ้นกันพี่น้องว่าฮังหนึ่งสิ ได้พอยุบบ่พี่น้องได้พอถ้วยบ่ครับผม ตามไปพี่น้องตามไปเบิ่งครับผม ว่าฮังหนึ่งสิ ได้หลายปานใดครับพี่น้อง เปลี่ยนไปออกมายาวๆพี่น้องบาดนี้ พ่วนพี่ไอ้ เปลี่ยนครับพี่น้องไปออกมาครับผม ลุ้นกันพี่น้องว่าฮังหนึ่งสิ พอก้อย กินบ่ครับผม ฮังหนึ่งก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งกันครับผม
งาม
นี่แหละพี่น้องฮังหนึ่งครับผมเดี๋ยวรอให้แม่มันไตออกกันครับผม สิได้หูว่าสิหลายสิน้อยครับผม ว่านพี่น้องฮังหนึ่งนี่ครับผมนี่ ฝากกันได้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ตาแฉล้มช่วยน้ำเลยครับผม ขอบคุณครับ